สวัสดีครับพบกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัย ก็ขอส่งข่าว ประชาสัมพันธ์ให้กับหมอวรงค์เดชกิจวิกรม อดีตสส พรรคประชาธิปัตย์ พิษณุโลก แกเป็นสสสองสมัยเลยนะครับแล้วก็มาพ่ายแพ้ให้กับ หมออ๋องครับ หมอคนมาแพ้หมอหมา แล้วหลังจากนั้นก็ ไปอยู่พรรคนู้นพรรคนี้พรรคนั้นจนบัดนี้ ก็ไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรค ไทยภักดีนะ เป็นตำแหน่งที่ปรึกษาหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย หัวหน้าพรรคก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรเลย แล้วเขาก็ออกมา ประกาศนี่ผมประชาสัมพันธ์ให้นะ ว่าวันอาทิตย์ที่ 9 มิถุนายน 2567 นี้พบกัน ที่เวทีคปท.เวทีคปท.คืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็โดยมีแคมเปญที่ว่า มาต้านที่จะพรบนิรโทษกรรม แล้วก็112เนี่ยแหละครับ โดยเขาพูดถึงว่า พวกขายชาติ มันยังไงนะ ผมก็ยังสับสนชีวิตอยู่ ได้เวลาร่วม กันแสดงออก สู้กับพวกขายชาติ คัดค้านนิรโทษกรรม112พบกันวันอาทิตย์ที่ 9 มิถุนายนนี้ 19 นาฬิกา ที่เวทีคปท.ครับ หมอรงครับใครคือพวกขายชาติครับอธิบายหน่อยใครครับทักษิณเหรอครับ คุณทักษิณเป็นพวกขายชาติเหรอครับ นิรโทษกรรม112นิรโทษให้ใครครับ หมอรง พูดผิดนะ การที่นิรโทษกรรม112คนนั้น ต้องโดนคดี112แล้ว ย้ำนะต้องโดนคดี112แล้ว อย่างพวกที่ติดคุกไปแล้ว พวกสามนิ้ว พวกทะลุวังที่ติดคุกไปแล้ว ในกรณี112แม้ยังไม่ถึงฎีกาก็ตาม ถ้าเกิดว่าพรบนิรโทษกรรมเกิดขึ้น รวม112ไปด้วยคนพวกนี้ก็ไม่ต้องติดคุกครับ นั่นแหละ แล้ว คุณทักษิณ เรื่องยังไม่ไปถึงไหนเลยนะครับอัยการยังไม่ได้ส่งสารเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าพรบ นิรโทษกรรม112เกิดขึ้นก่อนที่จะศาลจะตัดสินว่าคุณทักษิณติดคุก ไม่ได้รับการนิรโทษกรรมนะครับ คือถ้าพรบเกิดปุ๊บทุกคนที่โดนโทษนี้ นิรโทษกรรมการเมือง112ปุ๊บ ก็จะหลุดหมด แต่คนที่ยังไม่โดนโทษ ไม่หลุดครับ พอศาลตัดสินให้ติดก็ติดครับ ไม่ใช่เฉพาะคุณทักษิณนะครับทุกคน และการไปกล่าวหาว่าคนอื่นขายชาติ มันคืออะไรครับขายชาติหมอวรงค์อธิบายให้ชัดว่าใครขายชาติครับ ประกาศมาเลยว่าคุณทักษิณชินวัตรขายชาติ หรือประกาศว่า พรรคเพื่อไทยสสพรรคเพื่อไทยขายชาติ การพูดลอยๆแบบนี้ มันไม่แมนเว้ย บอกมาเลยเนี่ยว่ามันไม่แมน นะ และการที่จะรณรงค์มาสร้างม็อบตอนนี้เพื่ออะไร อย่าลืมนะครับหมอวรงค์ไม่ใช่กำนันสุเทพเทือกสุบรรณนะครับ หมอวรงค์ไม่ใช่สนธิลิ้มทองกุลนะครับ หมอวรงค์ไม่ใช่พลตรีจำลองศรีเมืองนะครับ คนที่เผยเอ่ยนามเขามีพลังเขามีมวลชน นะเขาถึงสามารถปลุกม็อบมาได้ เป็นหมื่นเป็นแสนคน หมอวรงค์คือใครครับ แล้วหมอวรงค์จะปลุกม็อบมาได้ไหมโอเค อาจจะได้ก็ได้ และทำมาเพื่ออะไรครับ สังคมแม่งแตกแยกยังไม่พอเหรอ เสื้อเหลืองเสื้อแดงแม่งจะฆ่ากัน มึงก็เห็นกันอยู่มึงต้องการปลุกม็อบขึ้นมาทำ หา อะไรวะ นี่มันเป็นระบอบประชาธิปไตยนะเว้ย มึงก็รอเด้ รอเลือกตั้งซ่อมเด้ เนี่ยถ้าเกิดวันที่เท่าไหร่วะ20 มิถุนาเนี่ย ถ้าเกิดพรรคก้าวไกลโดนยุบเนี่ย หมออ๋องแม่งก็หลุดจากการเป็นสสนะเว้ยรองประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย มึงก็มาลงเขตหนึ่งพิษณุโลกดิหมอวรงค์ มึงมาสู้กันในประชาธิปไตยมึงมาสู้ในการเมืองมึงไม่ใช่ทำม็อบ ทำม็อบเพื่ออะไรวะ ในสภาเขาถ้าจะมีนิรโทษกรรม เขาอยู่ในสภาเว้ยมีทั้งสสฝ่ายรัฐบาลสสฝ่ายค้าน ถ้าเกิดว่ามีเสียงข้างมาก โอเคก็ต้องไปถึงสวอีก กว่าจะถึงขั้นตอนนี้มันเป็นวิถีประชาธิปไตย มันไม่ใช่ม็อบ ไอ้ม็อบต่างๆที่มีอยู่ทุกวันนี้มันม็อบอะไรเล่า ม็อบเพื่อใคร มันม็อบที่อ้างชาติอ้างแผ่นดิน แต่ตัวพวกมันก็รวยเอารวยเอา นะ แล้วหมอวรงค์มันมาจากสสนะ มาจากสส และเคยเป็นสส แต่มึงจะต้องสร้างม็อบ ต้องการให้มีม็อบ จุดประสงค์จะเอากี่ร้อยคนหมอวรงค์ จะเอากี่ร้อยคน นะ ถ้าเกิดม็อบมันหลักร้อยก็อายเขานะเว้ย มีคนเคยทำมาแล้วนะเว้ย มีคนเคยดังกว่ามึงด้วยม็อบหลักร้อย จนต้องเลิกทำไปปริยายใช้วิธีพูด ทางโซเชียลดีกว่า เพราะว่าถ้าไปพูดเอาม็อบมาแล้วไม่มีคนมา มันก็ จะเสียรังวัดไงเข้าใจปะ เอาประชาสัมพันธ์ให้อีกทีแล้วกัน ได้เวลารวมกันแสดงออกสู้กับพวกขายชาติ คัดค้านนิรโทษกรรม 112 พบกันวันที่อาทิตย์ที่ 9 มิถุนายนนี้ 99 นาฬิกา ที่เวทีคปท.นะครับเดี๋ยวผมก็จะไปดูซิว่าวันที่ 9 นี้เนี่ย จะคนไปเป็นถล่มทลายเป็นหมื่นเป็นแสนคนหรือเปล่า นะ โอเค นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมนะครับมาซื้อหนังสือผมธรรมะสไตล์กิจ เขียนเสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว สั่งจองกันมาได้290 บาทครับ เงินไปเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัด กองทุนนี้ก็ดูแลคนดูแลหมามาร่วม10 ปีแล้วนะครับ จะดูใน YouTube กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วก็ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยหนึ่งในนั้นก็มีกระถางครับ กระถางแคนตัสครับ อันนี้เป็นกระถางที่สวยงามมากๆเลยเป็นงานศิลปะเป็นงาน handmade แล้วก็ เป็นงาน freehand ครับ ใบละ220 บาทเท่านั้นเองไม่จำเป็นต้องใส่ต้นไม้ก็ได้เอาไปตั้งโชว์เฉยๆก็สวยงามมากๆครับผม ติดต่อผมได้ Facebook ดร.กฤษพลเดชวิสัย ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน จะคุยสัพเพเหระ หรือว่าจะร้องเรียนหรือว่า จะ ปรึกษาก็ได้เลยนะครับกิ้งกังกันมา สำหรับสายมูเตลูนะครับวันที่ 13 มิถุนายนนี้ผมจะทำพิธีไหว้ครูแล้วก็ บวงสรวงแล้วก็ถวายตะเกียงให้กับพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาที่ วัดราชบุรณพิษณุโลกนะครับผม วันนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามคลิปนี้จนจบขอท่านมีความสุขนะครับและขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลาย ชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับกัน